การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล และการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ หลักการและความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ โครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาติ หรือที่เรียกกันว่า PISA เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยองค์การเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี จุดมุ่งหมายสำคัญของ PISA คือการตรวจสอบว่าเยาวชนวัยจบการศึกษาภาคบังคับ หรือวัยอายุ สิบห้า ปี ของประเทศต่างๆ มีศักยภาพหรือความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพียงใด ซึ่งประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมโครงการ PISA ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญเรื่องการเข้าร่วมโครงการ PISA โดยมีนโยบายส่งเสริมให้โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีการพัฒนากระบวนการคิดและกระบวนการแก้ปัญหาให้มากขึ้น โรงเรียนบ้านคลองดู่จึงมีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางกระบวนการประเมินนานาชาติ PISA ระดับโรงเรียน ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบสอง คน ได้รับการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ทั้งสามด้าน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ร้อยละหนึ่งร้อย เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบสอง คน มีพัฒนาการด้านความฉลาดรู้ทั้งสามด้าน ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านคณิตศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน P Plan ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานขับเคลื่อน PISA และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สอง ตรวจสอบเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้พร้อมใช้งาน D Do หนึ่ง ครูผู้รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการกับรายวิชาเพิ่มเติม ได้แก่ วิชาเสริมวิทยาศาสตร์ วิชาเสริมคณิตศาสตร์ และวิชาเสริมภาษาไทย สอง ฝึกให้นักเรียนทำข้อสอบ PISA แบบออนไลน์ และแบบออฟไลน์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินระดับนานาชาติ C. Check มีการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอน ที่บูรณาการกับรายวิชาเพิ่มเติม A. Action สรุปรายงานพร้อมหาแนวทางการแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานในครั้งถัดไป ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ความสำคัญในการดำเนินงานขับเคลื่อน PISA สอง ครูมีการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง สาม โดเมน มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เน้นกระบวนการคิดและการแก้ปัญหา ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบสอง คน ได้รับการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ทั้ง สาม ด้าน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA ร้อยละหนึ่งร้อย สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบสอง คน มีพัฒนาการด้านความฉลาดรู้ทั้ง สาม ด้าน ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านคลองดู่ ขอขอบคุณค่ะ